ข่าวด่วนๆจ้า ผบ.ตร.เตรียมแถลงสรุปคดีน้องชมพู่พรุ่งนี้ บิ๊กปั๊ดเตรียมแถลงสรุปคดีน้องชมพู่พรุ่งนี้ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2563 รายงานข่าวแจ้งว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบ.ตร.นัดแถลงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ ในวันแถลงนโยบายตำรวจที่สโมสรตำรวจช่วงบ่าย พรุ่งนี้ 2 ตุลาคม พร้อมตอบคำถามสื่อมวลชนสงสัย โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์จะอธิบายถึงบทสรุปทางคดีตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ และจะมีการแจกคลิปวิดีโอ Presentation เล่าถึงเชื่อมโยงต่างๆ ส่วนเรื่องพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ มีความคืบหน้าไปประมาณ 99% อีก 1% คือยังเหลือผลตรวจเส้นผมที่หล่นอยู่ใกล้กับจุดที่พบศพน้องชมพู่ ซึ่งส่งไปตรวจที่สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี มหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ เพื่อตรวจหาเจ้าของเส้นผมดังกล่าว อย่างไรก็ตามหากตรวจเส้นผมแล้วไม่มีพยานหลักฐานใดเพิ่มเติม ก็ต้องพักการสืบสวนสอบสวนไปก่อน จนกว่าจะมีข้อเท็จจริงใหม่ๆเกิดขึ้นในอนาคต หากมีพยานหลักฐานใหม่ ก็สามารถเริ่มการสืบสวนต่อไปได้ ภายในอายุความ 20 ปี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชน .co.th มาณที่นี้ค่ะ